คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรถดีๆจากค่ายซูซูกินะครับ คันนี้มันคือวีทาร่านะ เป็นวีทาร่า generation ที่ 2 นะครับ เป็นรถในปี 2011 ครับ คือตระกูลนี้คาดว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะ ผมคุ้นอยู่นะฮะ แต่ผมไม่ได้ จำรายละเอียดมันไม่ได้รุ่นนี้นะครับ ก็ตอนออกมาก็ หลายแสนอยู่นะ ค่อนๆจะเกือบล้านอยู่เหมือนกันมั้ง นะครับ 700,000 800,000กว่านะรู้สึกนะครับ ตัวนี้นะ ปัจจุบันนี่คือรถมันปี 2011 ไง ก็เรียกว่าถือว่าอายุก็ยังไม่ได้มากซะจนเกินไปนะครับ กับราคาที่น่าสนใจแล้วก็เรียกว่าเป็นรถ แนว crossover ที่ครบเครื่องแหละครับ เข้าใจว่าขับ 4 นะ แต่ full time หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ เนี่ยมองไม่เห็นเกียร์ขับ 4 เป็นปุ่มกดเหรอหรือว่า full time ก็รถซูซูกิครับ จริงๆก็เป็นรถที่ดีรุ่นหนึ่งเลยนะครับ แต่โดยความนิยมอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ละประเทศพื้นฐานมาไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็ทรงผมว่าเขาคล้ายพวกเชฟโรเลตเมืองนอกว่ะ <laughs> แต่รุ่นนี้มันได้รับความร่วมมือกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมคุ้นตาอยู่ไอ้รุ่นนี้เนี่ย ก็ดูสภาพเขาใหม่ปิ๊งปังมากเลยนะ ยังใหม่ปิ๊งปังดีอยู่เลยนะครับ ไม่เป็นเพราะรูปหรือเปล่าหรือว่าไปดูรถจริงๆเอา นะ ก็สภาพดีทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมราคาครับเผื่อท่านใดชอบมองหารถที่มันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะแล้วก็ใช้งานได้ครบเครื่องนะครับ คันนี้เลยนะ นี่แกรนด์วิทาร่า 2.0 DLX ครับเกียร์ออโต้ปี 2011 นะครับ 295,000 บาท คันนี้ 295,000 บาท มีอะไรให้ดูบ้างไหม มีแต่ราคาผ่อนไม่เห็นรายละเอียดครับ อาจจะต้องสนใจจริง อาจจะต้องโทรไปสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้ขายได้นะครับ แล้วก็ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยเลยครับ รถดีๆมีมาเป็นประจำครับ